วันนี้วันพระนะ วันพระ เราต้องให้ความสำคัญกับวันพระเพราะเราเป็นชาวพุทธ เพื่อตัวเรา เพื่อพุทธบริษัทสี่เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลก ที่ต้องการต้นบุญต้นแบบที่ดี เพราะนั้นเราก็ต้องไปวัดกันวัดข้างบ้านเราเนี่ยแหละ ให้ ติดเป็นนิสัยเลย ไปฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปบำเพ็ญบุญ บุญทุกบุญนี่ เราก็ไปสั่งสมบุญกันเอาไว้กันให้เยอะๆนะจ๊ะ มีอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญแล้วก็ ไปรับบุญตรงนั้น อย่าไปปฏิเสธบุญ เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ในทุกภพทุกชาติ แต่เราปฏิเสธบุญก็คือปฏิเสธความสุขและความสำเร็จ ในชีวิต ชีวิตก็ลำเค็ญลำบาก เหมือนเรื่องราวที่ ได้นำมาเล่าสู่กันฟังอยู่ไหมจ๊ะ อืม ที่อยู่ในป่าในเขา ในห้วยหนองคลองบึงอะไรต่างๆในถิ่นทุรกันดารนั่นแหละ อดีตคนเคยรวยทั้งสิ้น แต่ชีวิตพลิกผันด้วยการออกแบบชีวิตของตัวเอง นี่แหละจ้ะจึงมาเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นวันพระนี่สำคัญนะจ๊ะ